ทองภักดีกำลังเคลื่อนพ้นเข้าฐานหมอบอแมนแมนแมนครับแมนแมน ทองภักดีครับ แต่ว่าแอดเทวดาเอา แบกขึ้นฐานให้นะครับทองภักดีครับ ไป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 อีกไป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 อีก ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางนะครับผมเบื้องต้นนะครับทองภักดีครับ สุดยอดมากๆครับ การเดินทางเนียบมากๆครับเหลือแต่หมานครับ ขอให้เขาข้อ ได้อย่างสวยงามนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับ
ควรแกเวลาแล้วโยกเดี๋ยวนี้
โยกลงโยก โอ้โห ติดเรียบร้อยแล้วครับสุดยอดการเดินทางครับ บอกง่ายเหลือเกิน
วางหางเรียบร้อย
วางหางเรียบร้อย
หางดี
หางดี ร้อยผ่านไป
สุดยอดของน้ำหนักหางครับ เบาดีเมบดีนะครับ
สุดยอดน้ำหนักหางครับ
หางด้านขวาหัวด้านซ้าย
หางด้านซ้ายขวาหัวด้านซ้ายครับ รอลุ้นๆคอยโยกคอยลดระดับเบาๆ
คอยโยกคอยลดระดับเบา
เนียนเป็นเนียนครับสุดยอดการเดินทางครับแก้วครับอาจารย์สร้าง
นำกัน
โอ้ย
ผู้สุคน
ตื่นเต้นมากๆครับเชียร์เพื่อกัน ทีรี่เลย โอ้ยมองเลขสี่ร้อยไปน้ำกันครับ
ข่อยโตบักใหญ่หนึ่ง
เด้ รอลุ้นรอลุ้นสามเจ็ดหวานเจี๊ยบ
ร้อยห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบผ่านไป เบาไว้ลูกเบาไว้สุดยอดมันนังหางแล้วครับเบื้องต้น
กว้าง
เริ่มโยกดีตีเป็นวงกว้างๆครับ แจ๋วนะครับเบื้องต้นครับ
จับเวลา
ป่าจากศูนย์
คอยโยกคอยลดระดับเบา
องศาคอยโยกคอยลดระดับเบาๆครับ มองเลขสี่
หัว
ร้อย
เดิน
ใส่หัวเป็นตัวเดินครับ สองร้อยผ่านไป
ฮะ ความเบาก็มีแต่ว่าเห็นชัดแน่ ลงมาไกล
ลงบ่ไกล
เดี๋ยวพี่น้องได้เห็นเบิดสุคน
เห็นเบิดสุขุสุคนครับ
อีกบ่เกินหานาทีสี่ทราบลากทราบลาก
อีกบ่เกินหานาที อีกบ่เกินหานาทีนะครับไอ้ไพ่ดำหัก
อันนี้เด้อตรงๆนี้เด้อพี่น้องอันนี้ขึ้นนะครับตาเปาก็เห็นแล้ว
ตาเปาเห็นแล้วครับ
ตาเปาก็เห็นแล้ว
สี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
อยากลงมา ประมาณอีก เกือบเกือบสองร้อยนะครับ บวกไปบวกมา บวกมาบวกไป สี่ร้อยสามสิบ
โอ้โห โอ้ยดีใจนะอาจารย์
สี่เท่าไหร่สี่เท่าไหร่
สีเท่าไหร่ครับป๋าสร้างสีเท่าไหร่ สีเท่าไหร่ป๋า สีเท่าไหร่ โอ้ยดีใจนะอาจารย์สร้าง
มันกลับมาแล้ว
มันกลับมาแล้วสะใจนะครับในการเชียร์บั้งไฟ ทองภักดีนะครับราคาสาม สามสิบเจ็ดสิบห้านะครับ
อ่านี่คือนักสู้ภูทรนะครับนักสู้ภูทร
นักสู้ภูทรครับ
ทองภักดี
ทองภักดีครับ
สู่เกินร้อย
สู่เกินร้อยครับ เบาดีเบาดีครับผม
สามสิบผ่านไป
สามร้อยสามสิบผ่านไป
จากกันลงมาอีกร้อยนึงนะครับ
อยู่เทิงหัวนี่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งหันแวบๆอยู่ใส่ละ อ๋อเยื้องๆไปน้อยเดียว ตำแหน่ง
สุดยอดมาก
สุดยอดมากๆครับ
ๆมาตรฐานเหลือเกิน
โอ้นี่ไฟ
ไกลไกลๆเท่านี้บ่
ครับผมนี่ครับ
ยาวมาสามมือ
นิ่งเลยครับนี่
นิ่งเบาบ่
ครับผมนิ่งเบาเลยครับ
มือนี้
โอ้
หวานเจี๊ยบ
สี่ร้อยว่าแต่พื้น
วันนี้หวานเจี๊ยบครับ
เห็นแล้วครับ
โอ้ยบ่เห็นนะครับ
นี่ครับไฟ
แสดงคะแนนเลยนะ
ไต่ไต่ลงมานี่จะชัดเลยครับนี่ชัดเลย
ชัดเลยลงมาทางพีนวะ
สามร้อยแปดสิบผ่านไป
สามร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับผม โอ้สุดยอดนำนางหางครับเบาเป็นเบาครับ
โอ้
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
สุดยอดครับ
นี่ครับนี่
ขอบคุณ
นี่ของไฟครับนี่ใกล้ๆนี่อย่าไปว่าไกลนี่ครับ
อย่าไปเบิ่งไกลเบิ่งใกล้ๆนะครับลุงหลอดกระตาพอดีครับ
จริงๆครับ
ก็อ๋อเห็นแล้วเองครับพี่สี่ร้อยผ่านไปป้านนำนางหางเบาครับ
อันผู้ใหญ่เพ่งออกร้อยหนึ่งวัน
โอ้ยสุดยอด
ไปเด้อครับผู้
สุดยอดการเดินทางครับ
ไปลงของ
คอย เดี๋ยวลุงหลอดสู้ให้เบิ่งครับ นี่นะครับ นี่เราไฟลงมานี่แล้วครับเห็นไหมครับ
มองเป็นเปลี่ยนมองโล่งๆมองบ่มีสิ่งของ
นี่ครับ นี่ครับซูมแล้วครับ นี่ครับตัวน้อยๆนี่ครับ
มองบ่มีคน
นี่ครับบั้งไฟคอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆครับ เนบดีขวางดีครับเข่าฝาสีขาวครับ
สวยงามเหลือเกินนะครับครับในวันนี้
ก่อนสีลอยลงมาคุ้มมุมคุ้มมุมนะครับลุงหลอดซุ่มเต็มที่แล้วครับเดี๋ยวพี่น้องเห็นนะครับก่อนสีรับเต็มลงไปแล้วครับ
เยี่ยมมากๆ
วิดเอายังสูงอยู่ครับอยู่ยังสูงอยู่ยังสูงอยู่
ยังทำเวลา
ตามลงมา
ตามลงมา
ตึง
ตั้ง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานจีลิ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 